ไม่มีคนเล่นด้วยเหรอ ฮะหนูอะ ครับ เดี๋ยวเราจะไปหาลูกช้างกันแล้วครับ
กูจะตายไปกูจะตายโหด
อะไรเนี่ย เฮ้ยอยากกินเหรอ จับมือหน่อยจับมือหน่อย
มันก็จับนะ
จุ๊บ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 
นก มันให้จับเลย ไม่มีอาหาร
เออ
เล่นด้วย เล่นด้วยนะ
ว้าย
เล่นด้วยเลย
ไม่มีคนเล่นด้วยเหรอ ฮะหนูอะ
อยากเล่น
เหงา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  ไป โกนเหรอ bye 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 bye
โอ้โหเหรอไม่มีเนี่ย
ไม่อยากรักทางรถไฟไง
ไม่ละเข้าทางนู้นนะ เข้าทางไอ้ เรือนจำอ่ะ
ย้อนใช่ไหม
แล้วก็ไปออกไอ้บางพวงอ่ะไอ้ออกเลยนะไอ้ท่าน้อย